ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเนี่ยค่ะ
แนะนำตัว
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ นักร้องสาวเสียงอ่อนเพลียเดนากรณัฐมิสแกรนด์ซียังกบดีซัมศรีสะเกตค่ะ
สวัสดีค่ะ สแน็กอัจฉริศรีสุขมิสแกรนด์เลย
สวัสดีค่ะ น้องป่ารุ่งนภาบุรินทร์มิสแกรนด์ยะลา
สวัสดีค่ะ สาวเสียงแมงวีจิ้มละจิ้มละจิ้มมี่มิสแกรนด์กระบี่ค่ะ
อ้าว
เอาน้ำเขา
แม่นี่ค่ะ
ซ้อมมาวันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์
อ่ะ
ก่อน
โอ้โอ้หนูจะบอกเลยว่าแสงสีเสียงตอนที่เปิดใช่ไหมคะ เปิดลำโพงแล้วทุกคนขึ้นไปเต้นนะคะ พี่ๆระเบียบนะคะ ขึ้นไปเต้นก็คือแบบว่า
เลิศ
สะเทือนแบบสะเทือนในใจเรามากแบบตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเงี้ย อยาก
อะไรนะแคปชั่นวันนี้ ตื่นเต้นอะไรนะตื่น
เอียงก็ คือตื้นแล้วก็เต้น
เออตื่นแล้วก็เต้น
ตื้นแล้วก็เต้น คือทุกคนสุดยอดมากๆ แสงสีเสียงจัดเต็มมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าใครมาวันพรุ่งนี้เนี่ยเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
ถูกต้อง คือจะบอกบอกเล่าได้บ่ค่ะนี่
ได้เลย
บ่ได้บ่ได้
คือ คือสิบอกว่าทุกอย่างแบบว่าเวทีแสงสีเสียงอย่างที่จิมมี่บอกมันเลิศอลังการแห้งค่ะ ทุกอย่างแบบเตรียมมาด้วยความที่ บอกเลยว่าพร้อมที่จะมาเสิร์ฟความสนุกความม่วนซื่นโฮแซวให้ทุกคนแบบเต็มที่มากๆเลยมื้ออื่นค่ะ
แม่นค่ะ เพราะว่าก็คือระเบียบแหละค่ะ คนคนสมาชิกอะมาเกือบสองร้อยคนอยากจะบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการแฮงแม่นค่ะแล้วก็มีพี่ๆศิลปินในวงนำเด้อค่ะ
เต็มวง
มีมีพี่ๆศิลปินมาหลายคนอาจจะอยากอยาก spoil นิดนึงว่าสิมี
แมน
battle
battle
battle นำ
จะมี battle กับ
เขาบอกหรือยังว่าใครคู่ใคร
อ๋อมีมีค่ะรู้แล้วแล้วรู้แล้ว
ซ้อมแล้วค่ะซ้อมแล้วซ้อมแล้ว
ผู้ใดคู่กับท็อปนารากร
ได้ซ้อมกันแล้ว เออ
ใครคู่กับตั้มหยอง
ก็อยากจะให้ไปเบิ่งนะคะ ว่ามืออื่นพวกเอ่อเจ๊สาวเนี่ยสิได้
พวก พวก
พวกพวกเข้าพวกเข้า
พวก
พวกเอาเจ็ดสาวเหรอ
พวกเข้า พวกเข้าเจ๊สาวนี่นะคะสิได้ลองกับแบบว่าพี่ๆศิลปินในวงผู้ใดเออ
ทนได้ค่ะเพื่อพี่สาว
บอกบอกเลยว่าพอมันมี featuring อ่ะมันทำให้เรามีความแบบว่า มันมีความสนุกสนาน
แมน
ที่เติมเต็มความกลมกล่อมเข้าไปอีกหลาย เพราะฉะนั้นผู้ใดผ่านมือนบอกเลยว่าผ่านอีหลีค่ะ
เป็นมือที่ทุกคนต่างตารอคอยค่ะ มือหมอลำอีหลี
แม่แกสิบอกว่ามื้อนี้เฮาเฮาซ้อมแบบมวนให้ติปกันแจกติปกันสนั่น
ถูกต้อง หนูจะบอก
เปิดจริงสิซ้ำใด
หนูสิบอกว่าที่เสียงแหงๆกันมือนี่บ่แม่นเสียงแหงย้อนซ้อมร้องเพลงเด้อค่ะ เสียงแหงย้อนเออเออเออน้ำขาวเต้นม่วนหลาย
ยอมกรีด
เออ แต่ว่าแบบใครที่แบบฟังหมอลำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
พูดอีสานค่ะลูก
ใช่อ่ะสำหรับผู้ใด
พูดอีสาน เออ
อ่ะละการสำหรับผู้ใดนะคะที่แบบว่าบ่ฮู้ว่าเออหมอลำเป็นจังไหนเนาะฟังฟังเพลงหมอลำบ่ได้นะคะ ก็คืออยากให้มาอีหลีเพราะว่ามีเพลงแบบว่า
บ่ได้มีแค่เพลงหมอลำแมน
เออบ่ได้มีแค่เพลงหมอลำนะคะไม่เอาบางโอนค่ะ
ลุ้นเร็วลุ้นเร็ว
จิมมี่
ไม่จะบอก
ไปไปที่คนอื่นเลยค่ะ
ไม่ สิ
นี่ทุกคนบอกว่าแกล้งไม่ออกแกล้งไม่
สิบอกว่า สิบอกว่า
เบาแล้วเบาแล้ว
ออกคำ
อ๋อเก่งไม่ออกคำ
แกไม่ออก
เบาแล้วยัง
เออหนูสิบอกอันค่าโตวพวกหนูสามคนเก่งไม่ออกคำนะคะเงินสองร้อยกับแกหน่อยดัดฟัน
เออ แมน แมน
แม่ค่ะ
แค่นั้น
ค่ะ
พอใจมีเขาให้กินเงินมาเป็นยัง
เอ อจ้างได้
อ่ะขอถามว่าแต่ละคนอ่ะใบ้ได้ไหมว่าเพลงที่ได้อ่ะเป็นแนวไหนบอกแค่แนวเฉย
หมอล
อ่ะอย่างหนึ่งเลยของหนูน่ะเป็นเพลง
เออ
เพื่อชีวิตเกี่ยวกับเจ้าของ
ๆอ่า
บนเส้นทางชีวิตที่เดินทางมา
ำเออ
สแน็คแล้วสแน็คเพลงหยัง
ก็ ก็เป็นเพลง
มวนมวนบอก
ม่วนค่ะบอกเลยว่าใครอย่างใดก็ต้องม่วนแน่นอนแล้วก็เป็นเพลงที่ทุกคนแบบร้องมาอ๋อสินะ
อ่า
อ๋อแสดงนี่เอง
เออ
อ่ะ
ของหนูนะคะก็จะเป็นเป็นเพลงหมอลำคือกัน แต่ว่าก็ขอเพิ่นบอกว่าเอาแบบเร็วเร็วกว่าแบบเอ่อปกติแน่เพราะว่าอยากมวน
ปกติ
อืม
อยากเดาอะนะก็เติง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 
ลักๆรู้สิบอกว่ายายป่าแล้วบริเวณเน้นร้องเขาแล้วเล่นเต้น
เต้นเต้น
แล้วเราแบบว่าเต้นไปลืมเนื้อ
เอายายจิมล่ะมีคนมีคนเรียกยายว่ะ
ยายจิมเหรอคะ
เออ
เพลงยายจิมก็จะเป็นเพลงแบบตอดตอดผู้ชายจักหน่อย
เออี
อย่างจังส ต่อต่อ
มีเพลงแบบว่าอีสานไต่บอ
อ่ะต้องรอชมนะคะ
มักบาบออีสานใต้นี่มีบอ
เจิดเอยเจิดอย่างเงี้ย
เออ เออ
ฮะเอ
คือ
ฮะเอฮะเอ
อ่ะรู้แล้วเพลงไหน
บอกว่าอย่า spoil หลาย
หลุดหมดหลุดหมดเลยไม่ได้
อย่า อันนี้คือหลุดหมดแล้วหลุดหมดแล้ว
หมดแล้ว
พูดมาก็คือรู้หมดแล้วว่าทำอะไรบ้างพรุ่งนี้
ไม่ บัตรยังไงยังซื้อได้ไหมอ่ะ
ทุกคนไม่หนึ่งไม่หนึ่ง
อ่ะงงมากเออเข้าใจ
เอ อโอ้โ
แรงมาก
บัตรยังไงบัตรบัตรซื้อได้ไหม
ห
ป้า
บัตร
ป้า
ครับ
กลับไปแล้ว
ก็
กลับแล้วเด้อ
บัตร
สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ขออนุญาต สวัสดีค่ะ คณาคณาพรพัฒนาพันธ์ค่ะ มิสแกรนด์สุรินทร์เซ
เออ
อ่ะเมื่อกี้เขาพูดกันไปแล้วเรื่องพงเรื่องเพลงเรายังไง
เพลงเรายังไง
บอกบอกกันหมดแล้วเหรอ
ไม่ได้เออ spoil spoil
ไม่ไม่ไม่ spoil spoil
ทำไมเธอไม่บอกไปเลยบอกได้บอกได้บอกเพื่อน
สิว่าบอกได้บอกได้
อย่าเพิ่งแกล้งอย่าเพิ่งแกล้งอยากจะบอกว่าพรุ่งนี้เป็นเพลงที่พวกเราตั้งใจมากๆค่ะ แล้วก็บอกได้ว่าเป็นคำเดียวเลยว่าเป็นเพลงที่เป็นคณา
อ่ะ
เพลงยังวะ
เพลงยังวะ
เกตแท้ท้าสินั้นหักน้องจริงแน่
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเก็บค่าลิขสิทธิ์นะดิเดี๋ยวเก็บ
อันนี้เพลงเขาอันนี้เพลงเขา
นี่เลยก็คือ
ค่าลิขสิทธิ์นะดิ
สแน็คจะได้ร้องเพลงตัวเองไหม
หลุดหมดเลย อุ๊บ
เอาได้
อุ๊บ
กับบอกว่าได้ล่ะเนาะจะได้ร้องหรือไม่ไอจริง
แสดงแสดงว่าได้ลองบอกว่าได้แสดงว่าได้ลอง
จะได้ร้องหรือไม่ได้ร้องต้องมาดูพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าสิได้ร้องเพลงเจ้าของบอนะคะแต่ว่ายังไงก็บอกเลยว่ามวนแน่นอนเพราะจริงๆไม่ได้มีแค่พวกเราทั้งเจ็ดคน
ใช่
มีพี่ๆศิลปินอีกมากมายหลายคนแล้วก็บอกเลยว่าพรุ่งนี้มีโชว์จากพี่ๆทั้งศิษย์เก่าอีกสามคนที่เป็นไลซิ่งหมอลำนะ
เก่าอีสามคน
ใช่ค่ะก็คือพี่แป้ง
คะ
ได้
มีพี่อิง
โกะ
ข่าวว่าชุดอิงฟ้าก็
ฟ้าพี่แป้งโกะ
ใช่ใช่
ชุดอิงฟ้าสวยมาก
โอ้
ว้
ใช่
โห
าย
ตายละ
แต่ว่า สำหรับใครที่มีบัตรวันพรุ่งนี้นะสาวๆ
สู่ได้ปะเนาะที่นี่
ยังไง
คือสำหรับใครที่มีบัตรวันพรุ่งนี้นะคะ
ยังซื้อได้
มีแอนกินเนาะ
มีพิเศษมากก็คือจะ เป็น Meet and Greet กับ
Meet and Greet
เจ็ดสิบเจ็ด สาวงามนะคะ เอาของมาให้ก็ได้มาถ่ายรูปก็ได้
มาแบบใกล้ชิดกัน
ยังซื้อยังซื้อบัตร
แมน
ว้
บอตอนนี้
ตอนนี้ถ้าใครอยากได้บัตรนะคะ สามารถ add ไปได้ที่ ไลน์ แอด Miss Grand นะคะ สามารถเข้าไปซื้อได้ หรือถ้าแบบมันซื้อไม่ทันจริงๆ พรุ่งนี้หน้างานหนูคาดว่าซื้อได้ค่ะ
ไม่ค่ะค่ะซื้อได้อยู่เพราะว่าซื้อได้
ซื้อได้
เพราะว่าเพราะว่ามืออื่นเขาว่าเด็กของ
เพลงอะไรให้แม่นาคะ
เมื่อคืน
เอาตอนนี้เหรอคะ
แม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
แม่
ผมพอช้าเหรอ
แม่
หรือว่าไม่ได้แม่
ปวดฉี่ดีไหม
ถ้าจบว่า
ไม่หนึ่งนะไม่หนึ่งนะ
อ๋อนี่มาอีกหนึ่งอ่ะแนะนำตัวแนะนำตัว
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าอ่านโบวีโบวีแม่งวีเขาตาเอ้ยโบวีมุทิตาลองหน้ามิสแกนอยู่เมืองนั้นและคิดถึงเมืองนั้นอยู่เมืองนั้นและคิดถึงเมืองนั้นนนทบุรี
เหมาะแล้วแหละที่เขาได้เป็นไลซิ่งเพราะเขามีแต่เขามีแต่ความมวลมวล หัวเราะหัวเราะแหม่มวลค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เพื่อนๆบอกไปหมดแล้วว่าเพื่อนๆจะร้องเพลงอะไรเราร้องเพลง
อย่าไปบอกความจริงเด้อ
บอกได้
อย่า
spoil
อย่าได้
ร้องเพลงนางสาวแนนซี่ค่ะ
ร้องเพลงนี้เท่ากับ
แนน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 ซี่แนนแนนแนนซี่
เออเออเอาตะลวนกันแล้ว
spoil แล้วไม่แม่ spoil ขนาดนี้เขาไม่เชื่อแล้ว
เราร้องเพลงเดียวหรอเขาให้สองเพลงไม่ใช่หรอ
อีกเพลงหนึ่ง
เฮ้ยทำไมรู้ว่าร้องสองเพลงเหรอคะ
สเน็ก
เราบอกเหรอ
สเน็กก็เป็นคนบอก
ให้ลองสองเพลงค่ะโชว์คนละสองเพลงค่ะ
ปล่อยโป๊นะ
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดหลง
ผู้ไหนบอกผู้ไหนเบาค่ะ
ไปไปรีบรีบลงไหม
สดวันนี้นะคะพวก
อ๋อ ไม่
สามแสนจ่ายมาเลยดูนี่
ไม่ค่ะ สิ่งที่หนูพูดไปอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้
พวกเราอาจจะไม่ได้โชว์แค่นี้
spoil หน่อยว่าใครได้คู่ที่ชอบบ้างที่ที่เราเป็นแบบเป็นพระเอกในได้แบบว่าเป็นเป็นพระเอกนางเอกในใจของเราแบบผู้ใด
หนูค่ะหนูค่ะ หนูแน่นอนบอกเลยพรุ่งนี้หนูแบบมีคู่ที่แบบสมหวัง
ออฟนารากรแน่เลยอ้าวทำไมไม่บอก
แสดงว่าแสดงว่าสเน็กอะร้องกับเต้าหยอง ตอนเล็ก
แสดงว่าศรีสะเกษร้องกับแต้วสุกัญญา
ยังไงยังไงยังไงหนูจะบอกว่าหนูจะบอกว่า
คลิปลุกคลิปลุก
ไม่ไม่เอาจริงๆ ไม่หนูหนูพูดเลยนะว่า หนูพูดเลยนะว่า ถ้าตอนนี้เรายังสัมภาษณ์ต่อน่าจะหลุดหมดเลย
ไหน
น่าจะไม่เป็นความลับแล้ว
พ่อเอดูหน่อยสิถ้าเต้นพ่อเอ
พ่อเอพ่อเอ
ถ้าเต้นพ่อเอ
ท่านี่ท่านี่ท่านี่
เออเออเออ
เออถ้าเต้นพ่อเออะพ่อเอพ่อเอพ่อเอ
หนูหนูอยากจะบอกว่าเอ่อความจริงก็คือนางเอกอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน
นางเอกสาวเสียงขวาบึ้ง
นางเอกสาวเสียง
ใครมีฉายาแล้วบ้างตอนนี้ครับพ่อเอตั้งฉายาให้หรือยัง
บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป
ขยับหน่อยค่ะ
เดี๋ยวต้องไปขอบ
นางเอกสาวอีหยังนางเอกสาวอีหยัง
นางเอกสาวเสียงอ่อนเพลียเดียนากุลนัทค่ะ
ว้าย
อ่ะยังเราเรามีหรือยังอ่ะแนะนำตัวเลย
นางเอกอีหยังนี่วัน
นางเอกสาว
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 นางเอกสาวเสียงเหินฟ้าขนาด
เออ
เสียงเหินฟ้าที่บอกมาถึงที่
สูงสูงสูงแบบเหินฟ้าเลย
เสียงเหินฟ้าเลย
อ่ะสแน็คสแน็ค
แสดง
อ่านางเอกเสียงกองแตกสแน็กอัจฉริย์ศรีสุขค่ะ
อ่านางเอกเสียงสถานฟ้าน้องฟ้ารุ่งนภาบุญเรือง
มีจินจินเกียมมี
เออยังไงยังไง
ครับค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อน
เอาอัน
สวัสดีค่ะ
เสียงเซ็กซี่
จิมมี่
นางเอกสาวเสียงเซ็กซี่ จิมละจิมละจิมมี่พัชรดาจ้า
โจทย์ยากนะ
เอาเลยเอาเลย
สาวกับงามกันเสียงดีกันไปหมดแล้วบวิเขาเป็น
น
นางเอกหนาหวกหวกเอาไปหมกปากว่าไปหน้าแล้วไปหน้าไปหวกเออเนี่ยหน้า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 เนี่ยยาลิขสิทธิ์
เออเราเราเลยแค่แปดคำพอ
นางเอกสาวเสียงกองแต๊กว่ะ
อ่ะสุดท้ายฝากแล้วก็ขอกำลังใจแฟนๆนางงามให้มาม่วนด้วยกันหน่อย
ขอ อย่าเฝ้าเป็นเป็นน้ำจิ้มนะ
เออเป็นน้ำจิ้ม
ขอคนละกอดแต่ว่าไม่ใช่กรที่ที่ร้องวันนี้นะ
ได้
เป็นกรที่เราถนัดอะไรก็ได้
อุ้ย
นิดหน่อยอ่ะหมอน
นิดหน่อยเอาเพลง
เอาที่ถนัดก็ได้ที่ถนัด
เอาที่ถนัด
เออคนกำลังดูเยอะเลยไม่อยากให้จบเลยอ่ะ
เอาเพลงอย่างนี้เนาะเอาเพลงนี้ดีกว่ากันวอนพ่อกวยช่วยดลให้คนรักคนเมตตา มีวาสนาโด่งดังกับเขาสักทีเออ
จะลองเกินตามข้าม
โคอันนี้เพลงเจ้าของค่ะบ่บ่เก็บลิขสิทธิ์แน่นอน
และใจผู้สาวเมืองเกินร้อยบอกเคยถอยให้คนโห มีแต่โสตายดาบหนาสาวเดียนาสู่โบนี
จังไรคะแสดง
มันต้องไหนล่ะสแน็คจังไหน
สาวเสียงกองแต๊ก
มันต้องแรกขึ้นมาอีก
เริ่ม
ใจเฮียผู้สาวอำเภอนางรอง
ลังลองดิ
บ่ล่ะเขา
เก็บลิขสิทธิ์ฉันได้นั่ง
เอียงก่อนค่ะแม่
มีสิเก็บลิขสิทธิ์ฉันได้นางรอง
ไม่ถึงไม่ถึงแปดไม่ถึงแปด
อุ้ยเจ็ดคำเจ็ดคำรอดไปรอดไปอ่ะ
สารวันเสียงสาวบ้านนาแฟนแฟนจ๋ามาแล้วเด้อท่านสาวอุบลเมืองดอกบัวบาน เชื่อลูกเชื่อหลานพะวอพะตา
เดี๋ยวแม่พาไปสนามกีฬาห้วยขวางสนามกีฬาห้วยขวาง
แม่ก่อนก่อนยายบิวเนาะก่อนยายบิว
อ้าวว่าย
ไอ้ที่มียะแพ้เขายะแพ้ยะแพ้
หลักความกดดันมันกันมาแล้ว สาวคนดำคือน้อ
เพลงนี้แหละ
เพลงนี้แหละ
โอเค
อ่าอันอันบอบบี้ก็จะมาใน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 บทเพลงของเสียงสาวเสียงหวานเสียงด่ายพี่ฟ้าพี่ฟ้าบอกว่าเสียงหวานแห้งบ่ฮู้ว่าอันเพิ่นเพิ่นบ่เอาเฮาเขาหรือว่าจังใดตอนแรกได้คิดจังซั่นอ๋อเพิ่นคงส้มไปยังซั่นล่ะแต่ว่าเออก็ได้เขาอยู่กับเพิ่นนะ ก็เลยอึ้งอังก็เลยมาในบทเพลง ขอฮักอ้ายต่อไปได้บ่สิคิดฮอดอ้ายเท่าที่ยอมให้น้องย้อนบ่ปล่อยวาง ยังบ่เก่งพอ อายเข้าใจบ่ว่าคืออารอนมัน
โอ้ยกำลังลุ้น
เอาสแตมป์ดิสแตมป์ดิ
แต้ม
งานถอยหลังไปข้างหลังคนละก้าวเดี๋ยวเธอเดินเข้ามาเรื่อย
มันมวนเนาะ
มันม่วนค่ะมันม่วน
เออตอนนี้คนดูเยอะมากมีคนว่าม่วนมากสนุกมาก
สแตมป์เนี่ย
คันม่วนมืออื่นต้องซื้อบัตรค่ะ
เพื่อนหน่อย
สแตมป์สแตมป์
น่าจะสัมภาษณ์
อ๋อสแตมป์สัมภาษณ์อยู่
ทางไหนก็อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้นะคะมามาดูพวกเรานะคะก็คือที่หน้างานนะคะมีอาหารด้วยนะคะ สามารถที่จะแบบว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
ยังไม่ครบ
อย่าจีบอย่าเพิ่ง
เจ็ดนางฟ้าเจ็ดนางฟ้า
ลีลาลีลา
สวัสดีค่ะ มาแล้ว ว่าจะได้ เอาแล้ว
จังไหนอะไรเพราะเพื่อนๆเขาบอกหมดแล้ว
ยัง
อะไรเขาบอกมาแล้ว อะไรอ่ะ จริงเหรอร้องเลยเหรอ เออ เอาเริ่มเลยไป
ไม่ต้องก่อนเราร้องเพลงอะไร
ไม่บอก เอายังเริ่มยัง
เริ่มเลยเริ่ม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
แล้วพอแต่เปิดผ้าม่านกังผ้าม่านกัง สาวหมอรำสิบห้ามวนคนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมาม่วนหน้าเวที
พอแค่นี้พอ
มีคนถามว่าพรุ่งนี้คณาจะกี่กระป๋อง
เอาละ
สามโปรไปเลยค่ะแม่ค่ะ อย่าอย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อคณะพลังเบียร์
แล้วสแตมป์ล่ะสแตมป์มีอะไรเป็นเซอร์ไพรส์ไหมพรุ่งนี้
ก็มีแน่นอนวันนี้เราก็
กันหมดแล้วนะ
ฮะจริงเหรอ
ใครคู่ใครสแตมป์
สแตมป์คู่ใคร
ฮะ คู่ใครเหรอ เดี๋ยวโทรหาแม่ก่อน แม่ แม่บอกว่าร้องคนเดียว
คู่กับแดนเซอร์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 ระเบียบเอาตายแล้วไม่พัง
เอาแล้ว
ความฮอตของเอาไผ่ไม่
เอาแล้ว
ค่ะ แม่ขอโทษเด้อ
ก็ทำเต็มที่จอยๆม่วนๆวันนี้ม้วนหน้าไปแล้ว บอกเลยบอก
บอกแค่คำเดียวว่าสนุกแค่ไหนก็คือม้วนหน้าไปแล้ว
อ่ะต้องถามศรีสะเกษก่อน ปีนี้จะ บี ทู บี อีกไหม
แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เรื่องหมอลำเด้นะ
แมนค่ะ แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อสี บี ทู บี แน่นอนค่ะบ่ให้ไหนผิดหวังแน่นอนค่ะ
ได้รับกำลังใจอะไรดีๆจากแป้งโกะบ้าง
ก็พี่แป้งโกะแกแนะนำตลอดว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะทำให้เต็มที่อย่ากดดันตัวเอง ถ้ากดดันตัวเองอ่ะมันจะทำออกมาไม่ดีแกเลยว่าอย่ากดดันเจ้าของเด้อน้องสาวให้ให้เต็มที่ที่สุดค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องสาวตลอดค่ะ
อันนี้คือใส่รองเท้าส้นสูง
สงสารด้วยหนูบอกว่าโอเค
เหรอ
อ่ะอ่ะสแตมมาสุดท้ายสแตมฝาก
โอเค
ฝากเลย
อ่าก็ฝากทุกคนนะคะ มาเชียร์พวกเราเยอะๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่มีบัตรสามารถซื้อได้ที่หน้างานนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ที่สำคัญมี meet and greet ด้วยนะคะ สิบห้า นาฬิกาสามารถเอาของขวัญหรือว่ารางวัลเล็กๆน้อยๆมาพูดคุยกับพวกเราได้ไม่ใช่แค่ เจ็ด คนทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ สามารถพูดคุยได้เลยเข้าถึงนางงามได้ทุกคนนะคะ จะบอกเลยว่าใครที่ซื้อบัตร สี่ร้อยห้าสิบ บาทมันคุ้มมากๆ ได้เจอพวกเราทุกคนได้ให้กำลังใจก่อนขึ้นเวที แล้วก็ให้กำลังใจพี่ๆทุกคนในหลาย ๆ รอบด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ที่สำคัญก็ฝากติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย หมอลำไรซิ่งสตาร์นะคะ ทั้ง เจ็ด คนทุกคนคือสู้แล้วก็ซ้อมกันเต็มที่มาก
บอสจะร้องเพลงไหมคะ
ๆร้องค่ะร้องค่ะ
มีโป๊แล้วนะ มี
โป๊แล้วโป๊แล้ว
ไปค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอ
เตยล่าค่ะ เตยล่า เตยล่า
เราทุกคนขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ
เตยล่าเตยล่านะ
สวัสดีค่ะ
เตยล่า เตยล่านะ
ปลาล่ะเธอไม่เก็บเธอไม่เก็บลิขสิทธิ์เธอร้องได้
ไม่ไม่
โอเด้โอเด้เด้อสามโอเด้
ถ้าใจนั้นฮักน้องจริงเด้บ่ลวงแล้วบ่ทิ้งน้องไป มากันเป่าบันถึงผู้ชายให้เดียวใจเดียวนั้นบ่แบบพันละไปหาผู้อื่น มาห่างไกล
กระโตนเอายังแม่กระโตน้อยยางที่พา
ลูกเคยไปไหวแม่
เน่นอนแล้วมันล้อ
จำเนินไว้เลยค่ะ
โอ้มันลานเด้อ
เตยล่าค่ะ เตยล่าค่ะ ขอบคุณค่ะ